เอ่ออ่างบดยานะครับสามสิบนิ้ว ขอบในสามสิบนิ้ว ขอบนอกสามสิบสองนิ้วนะครับ ที่จะส่งถึง ร้านขอนแก่นอุปกรณ์การแพทย์นะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวพายข้างนอกพายข้างในนะครับ สปริงให้ตัว ลูกกลิ้งนะครับ เอ่อมอเตอร์สองแรงนะครับ สายพานคู่นะครับ สินค้าไปถึงก่อนใช้งานต้องอัดจระบีก่อนนะครับ มีที่อัดจระบีหนึ่งที่ สองที่ สามสี่ห้า แล้วก็ข้างบนนี้อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นหกนะครับ อ่ามีมี อ่านี่ครับหนึ่งที่เป็นหกที่นะครับ ต้องอัดจระบีก่อนใช้งาน ถ้ายังไม่ได้อัดจระบีห้ามใช้งานเด็ดขาดนะครับ ต้องอัดจระบีก่อนนะครับ อันนี้ทะเลาะกันเลยนะครับ อ่าโอเคอ่าคราวนี้ จะใส่ฝาครอบนะครับ จะใส่ฝาครอบอ่ามีฝาครอบให้นะครับนี่ครับ ฝาครอบมันจะลงรอยเป๊ะอ่านี่ครับ เปิดได้นะครับ ปิดได้นะครับ อ่าโอเคนะครับโอเค แล้วคราวนี้ก็จะต่อไฟนะครับ จะทดสอบ โอเค เครื่องก็จะทำงานแบบนี้นะครับ พอเครื่องเดินเราก็เอาของที่จะบดใส่ พอเลย พอเครื่องเดินเราก็จะเอาของที่จะบดใส่นะครับ พอบดพอของบดใส่เราก็ปิดฝา นะครับ จนกว่าของที่เราบดจะเสร็จเราก็เปิดดูแล้วก็ออกจากตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามผมนะครับ โอเค